จากเล็กก็เป็นใหญ่แบบนี้เลยวูเล็กแล้วก็เป็นใหญ่ว้า
แล้วก็ ทิ้งห้อง ทิ้งไว้ตรงห้องครัว สามชั่วโมง แล้วมันก็จะเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาใหญ่อย่างนี้เลย แล้วก็หายเย็นด้วย
เราจะ
แล้วเราจะมาทาไข่กันนะครับ
โอเค
เดี๋ยวทาเลยครับประกอบกันก่อน
ประกอบวิธีประกอบคือทำแบบนี้ใส่
ต้องใส่ได้ใช่ไหมอ่ะ ได้ใช่ไหมอ่ะ ถ้ารู้
ทา
ถ้ารู้ก็ต้องคอมเมนต์บอกด้วยนะ
ทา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 
อ่า
แบบนี้ ทาแบบนี้แหละ
ถ้าเป็น
อืม
อื
ทา
ม
ทา มันท่วมเลยนะฮะ
อืม
ช่วยหนึ่ง ทา ทาให้ละเอียดมา
เย่
ทา ทา
มันเรียนเราหรือเปล่าเชื่อ
ให้คุณผู้ชมด้วยดูดิเราทาโอ้คุณผู้ชม
โดนหน้าเชื่อแล้วมันโดนหน้าเชื่อแล้วนะเชื่อ
นี่เสียงมาดูกัน มันจะโดนแขนเหมือนกันนะเพราะว่ามันทาเยอะมาก
ทาเยอะ
ทาเยอะให้มัน
อ่า
อืมดีเนาะทาครัวซอง
ดีเนาะ
ดี ด้วยแล้วก็อร่อย
มามีเสร็จแล้ว เราก็จะไปตบ ตู้อบกันนะครับรอสักครู่
โอเค
เดี๋ยวเราก็ไปอบตู้อบกันนะคนนี้เขาบอกอบอบอะไรก็ไม่รู้
มา
รอสักครู่นะครับเราตอนกำลังอบอยู่ มันกำลังเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กินได้แล้วนะครับนี่เสียงนะถ้าพูดเอง
อร่อยดีนะ
เหมือนดูอร่อยดีอ่ะ
อืม
อืม อร่อยมากเลยนะผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืม บ๊ายบาย อย่าลืมหนังกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่ง ด้วยนะคะบ๊ายบาย เรื่องจริงรายการคลิปนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ถ้าอยากดูใหม่ ก็กดกระดิ่ง จะได้ดูคนแรกเลย
ก็จะดูคลิปใหม่ก็ต้องกด subscribe แล้วก็กดแล้วก็กดกดกระดิ่งด้วย
บ๊ายบาย แล้วมันจะจบแล้วนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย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 
ย